ก็ตอนนี้หลังจากที่ พา FC นะมาตรวจของนาครับ พาเขาเล่นกิจกรรมนะฮะโอ้โหมีการ ไต่ จากเล่นเกมไปนะ ไปมาไหน ไถมาจอนะ โอ้โหซอส เขาเรียกอะไรกันนะซอสนะ โอ้ โห สเด็จ ไม่ไหวแล้วโอ้จะไปโอ้โหโอ้จะไปแล้วนิกกี้ก็วิ่งตามนิกกี้ก็วิ่งตาม
เอาแล้วชิดโดด
นิกกี้ก็วิ่งตามนึก
ฝั่งนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตกแล้ว <laughs>
แรกแล้ว
ซอส โอ้ยตกทันทีเลยอาชี
หนึ่งลาย
นั่น
จ๋า แอบแล้วหนึ่งลายนะคะ
อ่า
ไอ้มวยทะเลวะ
อ่ะ
ตกมา คนละขึ้นมามาเขย่าคนละขึ้นมา
นะ
ท้าต่อยกันกลางสระเลยเอา
นั่น
ใครจะตกก่อนกันเอา
เอาแล้วครับ
กล้องแล้ว
มวยทะเลครับตอนนี้ฝั่งขวามือนะ โอ้นะฮะฝากกล้องกับเมฆแล้วนะฮะตอนนี้ จุดมุ่งหมายคือกึ่งกลางสระนะฮะ โอ้โห เอาแล้วใคร
โดดเข้าหากันแล้ว
ใครจะถึงก่อนกันนะโอ้โหน้องโอ้ได้เปรียบอะโอ้ยโอ้
โอ้ได้เปรียบชิดจม
มาพี่ชิดจมมาพี่ชิดจม
ตัวใหญ่จม
ทำไมเจ๊ พี่อยู่กลางแล้วเนี่ย พี่อยู่กลางสระแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้โหวิชิตจมครับ โอ้
ลงไป ได้เสียเปรียบได้เสียเปรียบ
เอาเอา เอา
เสียเปรียบ
เอาใครจะหล่นครับ ใครจะหล่น
เปรียบ
ใครจะหล่นนะ
เดี๋ยว
ใครหล่นใครจะหล่น
ทำไมพี่อยู่กลางสระของแกวะ ขยับไปเยอะ
โอ้ย
มาใกล้กัน
ขยับไปเยอะ
นี่นะคะเนาะเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนี้นะคะ
เออ พิชิตน่ะมาอีก
แอดชิดมาอีกสินะคะเนาะ
จมด้วยกัน
เออ
กันนะคะ
เอาละครับ มวยทะเลครับ
มวยทะเลมวยทะเลนะคะงานนี้มีนะคะ
ของพี่จมแล้วเนี่ย
ใครอยู่ใครไปนะคะก็ว่ากัน
มา
อ่าอ่าอ่า
ใครจะอยู่ใคร
ของพี่ฐานมั่นคงไว้ให้ของพี่น้ำหนักเยอะ
งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเซ เอานะคะ
ใครจะตกก่อนกันลุ้น
ใครจะตกก่อนกันนะ มวยทะเลมวยทะเล
นะ
เอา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  เอาเอาเอา
เอาแล้ว เอาแล้ว โยกแล้วครับ ตอนนี้โยกครับ โยก โยก
โน่นนะคะ FC
มันขายาวกู
ทางโน้น
มันขายาวมันยืดได้ยาว
โน่นนะคะ FC โอ้ย สองคู่ชูชื่นนะคะ
เอา <laughs> เอาแล้ว เอาข้างหน้าบ้าง
มันขายาวอ่ะ
มา FC มากันเยอะนะคะ
มันจะไปไหน
เอาเอา เอา
จะไปไหน
ไล่
เออ
สู้สู้สู้ สู้สู้สู้ สู้สู้โอ้
โอ้เอา
เอา
เอา
เอานะคะ โอ้
อาชิตถึงแล้ว ถึงแล้ว เออ เออ อ่า เออ
งานนี้
งานนี้มันแน่ครับ อือหือ
เสร็จ
ในสุดแล้วด้วยกัน
อืม
ไอ้โดดได้ตกเอาเจ้าลงก่อน
อืม เออ
มวยไทยนะคะ
นี่เขาน้ำเป็นทั้งคู่นะ FC นะฮะที่เล่นได้เนี่ย
กรรมการไทย
นะน้องโอ้กับพี่ชิดเนี่ยเขาเล่นน้ำสระนี้กันสบาย เขาเล่นกันประจำนะฮะนะเขาลอยน้ำแข่งกันกับเนี่ยนะสบาย
ใช่ไหมคะเนาะ เขาว่าเรียกว่า
ไหนๆก็เปียกแล้วสักรอบไหม
มวยไทยนะคะ
พี่ชิดสักรอบ โอ้ท้า
โอ้
<laughs>
เอาชิดไม่ไหวแล้วนะคะ
เออ ชี้ข้อเปลี่ยน
ชิดไม่ไหวแล้วนะคะน้อง นี่คือขอบสนามนะ
นิกกี้ไม่กระโดดลงหรอกไงอยู่รุ่นพ่อมองอยู่
มาด้วย
นั่น ดีเขาลอยเล่นแล้วนะเนี่ย
กี้กี้นะ
เออ กี้นะ นิกกี้ไปนะทำเก่งเหมือนกันนะ FC นะ ขาประจำสำหรับสระนี้นิกกี้ ไม่เล่นแล้วขึ้นง่ายกี้ โอ้ยนี่ ไม่จาก ธานีก็มาถึงสกลนครแล้วนะฮะ พี่ชิดเป็ดน้อยมา โอ้โห เออ
สอบตำรวจ
นะ โอ้โห พี่ชิดก็ขี่เป็ดจากอุดรมานะฮะ
โอ้เป็นรุดเป็นรุด
นิกกี้โดนแล้ว
โอ้เป็นรุด
เตรียมพร้อมแล้ว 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 เตรียมพร้อมแล้ว
กี้ลงไปนี่อยู่
เออ เห็นสายหางสายหางเมื่อกี้
จริงๆเลย
<laughs> อืม
โอนไปขึ้นนะพุ่นมันจะบ่มี ที่ขยะ
อืม <laughs> ดูนิกกี้โดดหรือเปล่า
โอ้ยตัวไปไร หากระเดียวหาแล้ววะ เมื่อยไปนี่
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ยอมแพ้แล้วนะครับขึ้นไปแล้ว